ฝนตกพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ที่บอกมึงบ่อยากอาย
น้องลีทำอะไร
กระปู
คัดหมอกระทะสิไปเฮ็ดหยังขัวปลากระบกพี่น้อง
แต่หูมันยังบ่อยากมีเนาะหูมันบ่หลาย
ก็จะคัดเฮ็ดหยัง
เออบ่ได้คัดก็อยากคัด
มันมีหูมีกบ อีลีไปแข่งคนบ่ มันบ่ได้แข่งที่เสียไหมมันสิคนไม้บ่บ่มันมาแล้ว ไว้บ่
ปิ้ง
สบายดีพี่น้องอ้ายฮ้อน
สบายดีป่าลุง
แล้วบ่เห็น
สบายดีป่าลุง
น้องเนยล่ะ
น้องเนย
ป่าลุง
เอาสบายดีก่อน
เอาไง สบายดี
ป่าลุง
สบายดี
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 ป่าลุง
สบายดี
สบายดีป่ะลุงสิ
บอกบ่เป็นซ้ำ
จะป่าลุงบ่
อาหารพอแล้วนะน้องแม่มอันนี้พอดี
คน3 ปีปลายบ่
อาหารของเฮามื้อนี้
คือกับครูกับครู
กระโปสี่โต
สบายดีป่าลุง
ย้อนแสงพี่น้องบ่อยากชัดไปได้ไปนั่งทางพุ่นไป
มันไปมันไปแข่ง
โหเหลืองหอยเอาหอย
เออ เอาเว้าใหม่เว้าใหม่
สบายดีป่าลุง
นั่นเขาว่า
สบายดีพี่น้องอุ้ยมือคือดำ
<laughs> สองรอบ
ขอแล้วลูกเสนาด้วยขอทับแหล่งดำขอ
บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย
ลูก
ฝนตก
ลูก
มึงนอนรับ ชนะเจ้าขี้ฐานเป็นทูใส่มือแล้วก็เอายังไปเขี่ยดัง
อ๊บ
โลดเออ
<laughs>
ได้แล้วแม่มันห่อนแล้วทำไง
มันเป็นขั้นคอ
ย่างกระปูตอนฝนตกลิ้นพี่น้องบรรยากาศแบบนี้
นี่มีจ้องเราไปเก็บผักแพรวหน่อยไว้
หน่อยนะ
เอาเฮ็ดลิ้นจีมาด้วยคน
เขาแก้วอยู่
บอกผักบงอะเด้ อยู่นอกหัว
เนื้อพ่นหน่อยจะได้มองเขาเสีย
ไปเลยเลยไป
เอาคนเดียวเอาแล้วคนโต๊ะมันจัง
จ่องมีอันเดียว
ไว้
ผักหอมผักชีน้ำเด้อ
ผักหอมเปาะนะรู้จักบ่ในใกล้ๆกัน
ก็ปอกกันอยู่นะ
ที่ไทย
น่ะ ลกอะโลด
อืม
ลกลงมันนาๆน่ะ
ไปแล้วเพื่อนใดกันจ่องไป
อุ้ยฝนตกใส่ฉัน
พักบัวนะกูไปปลูกข้างหลุม
ฉันเปียกแล้ว ช่วยพ่อก่อน พ่อ
ฮะ
ใส่เกิดจะไป
ใส่โลดจะถือก็ถือจะใส่ก็ใส่
มือกระวูดกูนั่นติ กูไปจะเพื่อ
ทำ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 
โอ้ยแนวกินเฮากันละ
<laughs>
ทำทำทำ
น้องเนยกินอะไร
ทำทำทำโชว์กับปู
เนี่ยมึงหนาว มันสิร้อยของอีแม่มไปคิดแหละ กูพูดน้อยๆเดี๋ยวสิร้อยกันเลย
เขียนแล้วนะ กว่าตัวนี้มึงเอาตัวนี้มึงเอาตัวนี้ไอเขียนตัวนี้ หาตัวอย่างโม หาโค้งมา
ใส่ที่นี่โพ
มันโค้ง
เฮ้ย ไปช่วงดำหน้าก็คือบ่คนคือบ่ดีปานนี้เนาะ
โค้งมา
เป็นได้อยู่ไทยทั้งสารพัด
แม่น
โค้งตัวเนี่ย
โอ้ยฝนกับฝนโหดฝนโพ กำลังเฮ็ดกินแจ่วกะปู ตำแจ่วกะปู เฮาบ่มีแนวกินพี่น้อง ฝนตกไปไสบ่ได้ ไปไสไปไสบ่ได้เลย หาแนวอยู่แนวกินก็ไม่มี ได้กะปูอยู่สี่โต เราจะมาตำ ฝนก็ตกกะลีรอพี่น้อง ฝนพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าฝน อยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้เลยมื้อนี้ คลิป บ่ได้ถ่ายคลิปหยังเลยพี่น้อง อยู่เถียงไฮ่เถียงนา ฝนก็โคตรตกแฮงพี่น้อง แฮงอีหลีหลอ แฮงแบบ อ๋อ แนม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ว้า แฮงมา แฮงมาพี่น้อง เสียงก็จนบ่ได้ยินจักเสียงหยังเลยนะพี่น้องเอ้ย ดังแฮงอีหลีหลอ น้องลีกำลังขั่วหมากกะบก ฝนเร่งกะเด้กะดอก เบิ่ง น้ำหนองกะเด้กะดอก มันเข้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา เสียงก็ดังดังพี่น้องเอ้ย สังกะสีเด้ เด็กน้อยขั่วหมากกะบกพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยโว้ย
ได้หยัง มากระบก
มันเดียน นี่
ขัวมากระบก
ซิม นี่ อร่อยมาก
เขาเดือดป้าบ่พี่น้อง
หมอด่าที่เก็บเบ๊
เบิดข่าวแล้วเนย
เบิดเข่าแล้วเลย กิน
ของไอ้เนี่ย ว่าไอ้โล
กูถึงคำเขียนน้ำตา รถมา กันหากันแทน นี่ไงแม่คิว
โพดโพ่พ้นพี่น้องไอ้น้ำนองเขาจน
เฮ้ยหนานะพี่น้อย
วันนี้ค่ะ
แล้วก็
คุณคะ
ตาเขา
เด้อพี่น้องกินมักบกเด้อฝนตก
กัน นี่มาบกหัวบก
กินดอกบก ดอกบกขัว
จะเปิดไปใช่ ไม่ใช่
ยามหลี่
อยากไปนั่งเลย
พยายามตอด
ยามหลี่ยามต้อนโหยามหลี่ยามต้อนฮะ
ไปแล้วพอมึงบ่
ไม่เอาอะ
ลูกเอา
เอา
ได้ก้าวไปกิน ไปทางไหนบ่ ไม่ใช่ตอนฮะ
ยังไปหาเลยค่ะ ขับรถไปทางนี้
นะ
เอาใหม่ใหม่เลย
เอาเองมึง
ใช่ใช่
ยามเลย
อยากไปน้ำเลย
ไปนะคนทุก
เดี๋ยวมันตกออกไป
งานซ้ำเคย
มันอยากไป
แอบมาเลย
แก้แพ้บ่ ออกกามันน่ะ
เอิ้นปลาลุงมากินน้ำหน่อยแม่เนย
เด้อปลาลุง
มาเด้อปลาลุง มาเด้อปลาลุงมากินหมากกะบก
หัวมาบก
เดี๋ยวมาบก
เอ้า
คนทุกหัวบก ไปนั่นแหละ
ขัวมากระบก กินยามฝนตก
เมาเลยน้องหลีเมาบก
เมาแล้วเมาก็เมา
อ่ามันด่าเฮา
นี่มันด่าก็ถ่าย ถ่ายไป
คนที่ได้เดิน แซ่บ
อันนี้ หมากถั่วดินน่ะมึงกินอยู่นี่ ถั่วดินมึงกินอยู่บ่ มันเห็นเมา
ถั่วดิน
เออ ถั่วเขาขั่วขายนั่น เขาขั่วขายนำบุญมันเป็นหมาก บ่ได้ขั่ว บ่ได้กินจักเทื่อบ่ เขาขั่วน่ะ บ่ได้เมาเลย เออ บกคือเมาค่ะ
ทงหนึ่งน่ะเมา ทางเขากินมาเบิดทงน่ะบ่เมา อร่อยมาก
มึงสิไปไสน่ะ
หนังว่าพอสิกินเลย เฮ้ย
กำทนมัน
อันใหม่
แซ่บบ่อันใหม่
เพื่อหายแห้ง
อร่อย
อร่อย
สุดยอด
ตัวใหม่ใช่ไหม ตัวใหม่
ตัวใหม่มันอร่อย นี่แบบ อ๋อ นั่นคนชักจูเต็มเลย
นี่หยัง น้ำฝนล้นแหละ ไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่เถียงอย่างเดียว น้ำเต็มหมดเลยเนี่ย น้ำหนองก็เต็ม
ว่าสนองอัดบ่
ใช้เชือนเขา